สวัสดีทุกคน มาดูกิจกรรมแม่ณีตอนเช้าตื่นขึ้น มาว่ามาทักทายกันนะทุกคนตื่นขึ้น แม่ออกกำลังกายนิดหน่อยทุกคน ออกนิดหน่อย ทุกคน มันคือเหมือนกับว่า มันเป็นกิจวัตรประจำวันทุกคน เพื่อให้ร่างกายมันสดชื่นเราอย่างนี้ มันก็จะ อากาศมันเย็นด้วยทุกคน ไม่ไหว ทุกวัน <laughs> เสียงแม่ณีต้มชากินชากาแฟทุกคน แม่ณีก็จะอยู่อย่างนี้ทุกคน เขาบอกว่าคนมีอายุอ่ะ ห้าม ห้ามออกแบบว่ากระโดดโลดเต้นมาก ถ้าไม่แข็งแรงพอให้นั่งเป็นท่านั่ง ง่ายๆอย่างเงี้ยทุกคน จะให้ไปออกแบบกระโดดโลดเต้นเหมือน คนที่แบบว่าแข็งแรงมันไม่ได้นะทุกคน เราอายุเยอะเราก็ต้องพยายาม ดูท่าไหนที่มันเหมาะกับ กับเราและก็ร่างกายของเราด้วย เวลาออกกำลังกาย นั่นนี่ก็จะท่าที่แบบสบายที่สุด เงียบแล้วเงียบแล้ว แขนเนี่ยบางทียืดไม่สุด ไม่เนียเหมือนคนหลังค่อมนะทุกคน ขอให้มันได้ส่วนทุกคน กิจกรรมตอนเช้า ทุกวันทุกคน ไปออกกระโดดกระโดดปุ๊บปั๊บปั๊บไม่ได้ อายุเยอะ นั่ง ยืนก็แค่ อันนี้มันจะชอบเพราะไม่เป็นคนลดส่วนบน ช่วงแขนนี้มันใหญ่ จะชอบทำชาตินี้ ห้าสิบครั้งทุกวันทุกคน ทุกวันนะทุกคน ต้องการให้ตรงนี้ ลดทุกคน ช่องแขนนี่มันใหญ่ เนี่ย กิจกรรมตอนเช้าของแม่นีทุกวัน อยู่อย่างเงี้ยทุกคนนะ ประมาณสิบห้านาทีทุกวัน อายุเยอะกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีแล้วนะทุกคนต้องระวัง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ตื่นนอนแบบไม่อยากลุกจากที่นอนทุกคนมันงัวเงีย แม่นีถ้าอากาศเย็นนี่อยู่ยากเพราะวันนี้มันภูมิแพ้ ขอบคุณทุกคนนะเนี่ยนี่คือกิจ เอ่อกิจกรรมตอนเช้าของแม่นีทุกวันตื่นขึ้นมา ต้มชากาแฟ ออกกำลังกาย ทุกวันทุกคน ขอบคุณนะขอบคุณทุกๆกำลังใจบ๊ายบาย